สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาแวะเที่ยวกันที่บึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินะครับอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อบัตรเข้าชมกันก่อนนะครับ แล้วเราจะเข้าไปชมภายในกันครับว่า ภายในบึงฉวากแห่งนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ตามผมกันมาเลยครับทุกคน อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมอาคารพันธุ์ปลาน้ำจืดกันก่อนนะครับ มีทั้งหมดสองอาคารนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อาคารแรกกันก่อนเลยนะครับ ว่าด้านในมีปลาอะไรให้เราดูบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในอาคารพันธุ์ปลาน้ำจืดอาคารแรกกันแล้วนะครับผมอ่าเราก็จะพบกับตู้ของปลาปักกระเป้านะครับผมซึ่งเป็นปลาปักกระเป้าทะเลนะครับ น้องน่ารักมากๆเลยนะครับ เราก็มาดูน้องปลาปักกระเป้าทะเลกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับอ่าน้องทักทายแล้วนะครับ ทุกคนดูสิครับ น้องเล่นตามนิ้วด้วยนะครับ น่ารักจริงๆเลยครับ แม่ผมก็ใช้นิ้วจี้ใหญ่เลยนะครับผมอ่าน้องก็เล่นตามนิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือปลาสิงโตทะเลครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะพบกับตู้ปลามากมายเลยนะครับ มีปลาแปลกๆมากมายหลายชนิดนะครับ ให้เราได้ชมกันนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนตู้นี้นะครับ นั่นก็คือปลาชะโอนนะครับ นี่ครับ เป็นตัวใสๆแบบนี้นะครับอ่าส่วนต่อมานะครับก็คือปลาการ์ตูนนะครับ หรือปลานีโม่นะครับ ซึ่งเป็นปลาทะเลนะครับ ลายของน้องนะครับ ก็จะสวยงามและน่ารักมากๆเลยนะครับ เหมือนในการ์ตูนเลยใช่ไหมครับ เดินต่อมาอีกหน่อยนะครับ เราก็จะพบกับตู้ปลาขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ภายในตู้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยปลาหลายชนิดนะครับ อย่างเช่น ปลาสวาย ปลาเทโพ ปลาเทพา และก็ปลาบึกนะครับผม อ่า นี่นะครับ ผมก็เก็บภาพบรรยากาศภายในตู้มาฝากทุกๆคนกันนะครับ ดูสิครับ เพลินมากๆเลย เราก็จะขึ้นบันไดต่อมากันอีกสักหน่อยนะครับ เราก็จะพบกับตู้พันธุ์ปลาน้ำจืดมากมายหลายสายพันธุ์หลายชนิดนะครับผม ให้เราได้เดินดูเดินศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ มีทั้งความสวยงามความแปลกนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่เคยเห็นหรือไม่รู้จักในบางชนิดนะครับ เราก็สามารถพาลูกๆหลานๆนะครับ มาแวะเที่ยวแวะชมกันได้นะครับ ที่บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกและความเพลิดเพลินนะครับ มีปลามากมายหลายชนิดให้เราได้ชมกันนะครับผม ตัวเหลืองๆที่ทุกคนได้เห็นอยู่นี้นะครับ นั่นก็คือปลากดทองคำครับ พอลงจากบันไดมานะครับ เราก็จะพบกับตู้ของเต่าหมูบินนะครับ ซึ่งน้องหน้าตาน่ารักดีนะครับ เหมือนเต่ากับตะภาพผสมกันนะครับผม อ่า ซึ่งแปลกดีนะครับ ส่วนตู้ข้างๆของเต่าหมูบินนะครับ นั่นก็คือปลาพวงชมพูนะครับ นี่นะครับ มาอยู่เป็นฝูงแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่อาคารสองพันปลาน้ำจืดนะครับ ระหว่างทางเราก็จะพบกับตู้ของพัฒนาการของจระเข้นะครับ จากการฟักไข่ของจระเข้นะครับ นี่ครับ ทางเข้าดูปลาอาคารสอง เราจะไปดูตู้ปลาใหญ่กันนะครับ แต่ก่อนนั้นนะครับ เราก็จะผ่านกับตู้ของพันธุ์ปลาทะเลกันก่อนนะครับ อ่า มีปลามากมายหลายสายพันธุ์ให้เราได้ชมกันนะครับ เป็นปลาทะเลนะครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม มีจระเข้สตาฟด้วยนะครับ นี่ สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่ไม่เคยเห็นจระเข้ใกล้นะครับ ต้องมาดูครับผม อ่า นี่ครับ ทางเข้าชมอุโมงค์ปลานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าอุโมงค์ปลานั้นเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อุโมงค์ปลาของบึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เรามาถึงแล้วครับผม นี่ครับ อุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของเมืองไทย อุ้ย อันซีนมากๆเลยครับ นี่ครับ ใหญ่มากๆเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมอุโมงค์ปลากันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในอุโมงค์ปลาแล้วนะครับ ดูสิครับ เหมือนเราได้อยู่ภายใต้น้ำจริงๆเลยครับผม แล้วก็มีปลาน้อยปลาใหญ่แหวกว่ายให้เราดูนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยครับ มีพันธุ์ปลาหลายสายพันธุ์ให้เราได้ชมกันนะครับ อาทิเช่น ปลากระโห้ ปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลาเทโพ ปลาบึกนะครับผม เป็นต้นนะครับ ซึ่งน้องตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ ใหญ่กว่าผมซะอีกนะครับผม อ่า นี่นะครับ ดูเลยครับ ชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ บึงฉวากสุพรรณบุรี อุโมงค์ปลาแห่งแรกของเมืองไทยนะครับ ดูสิครับ น้องตัวใหญ่มากๆเลยครับ นอกจากอุโมงค์ปลาแล้วนะครับ ก็ยังมีตู้พันธุ์ปลาน้ำจืดอีกมากมายหลายชนิดนะครับ ให้เราได้เดินดูกันนะครับ อันนี้ก็คือปลาบู่ทรายนะครับ น้องก็จะนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับ ก็คือปลาเสือพ่นน้ำนะครับ น้องนะครับจะคอยพ่นน้ำจับแมลงกินบนผิวน้ำนะครับ เหมือนปืนฉีดน้ำเล็กๆเลยนะครับผม มีปลาแปลกๆมากมายหลายสายพันธุ์นะครับ ให้เราได้เดินดูเดินศึกษากันนะครับ คงเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของน้องๆหนูๆไม่ใช่น้อยเลยครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ควรจะพาน้องๆหนูๆมาเปิดหูเปิดตามาศึกษาพันธุ์ปลากันนะครับ ส่วนปลาช่อนที่สวยๆที่เห็นอยู่นี้นะครับ นั่นก็คือปลาช่อนข้าหลวงนะครับ ซึ่งจะมีลวดลายที่สวยงามนะครับ ส่วนอันนี้คือปลากาดำกับปลากาเผือกนะครับ ส่วนอันนี้จะแปลกที่สุดนะครับ นั่นก็คือปลากดกลับหัวนะครับ ซึ่งน้องจะหงายท้องแล้วก็ว่ายนะครับผมอ่าซึ่งจะแปลกไปจากปลาทั่วไปนะครับ ส่วนนี้คือปลาช่อนงูเห่านะครับ ชื่อเหมือนจะน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วน้องไม่ได้น่ากลัวเหมือนชื่อนะครับ น้องไม่ได้มีพิษมีภัยนะครับผม น้องก็แค่ปลาช่อนทั่วไปธรรมดานะครับ ส่วนนี้คือปลาอโลวาน่านะครับ หรือปลามังกรนะครับผม ซึ่งนิยมเลี้ยงกันนะครับ มีความเชื่อกันว่าเป็นปลามงคลนะครับผม แล้วน้องก็ได้มาโชว์ตัวใกล้ๆนะครับ ดูสิครับความงดงามของลำตัวนะครับ สวยงามสง่าสมกับคำว่าปลามังกรจริงๆครับ เมื่อเราออกมาจากอาคารพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับ เราก็จะพบกับอาคารพันธุ์ปลาทะเลนะครับ ซึ่งเวลาผมน้อยมากนะครับ ผมจึงไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เราก็จะมาดูตู้ปลาช่อนยักษ์อเมซอนนะครับ ซึ่งตู้มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ภายในตู้ก็จะมีปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ปลากระเบนนะครับผม ให้เราได้ชมกันนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปชมจระเข้กันนะครับผม อ่า นี่ครับ ทางเข้านะครับ เราก็เดินขึ้นบันไดไปดูจระเข้กันเลยนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปแล้วครับ แล้วเราก็จะพบกับน้องจระเข้ในบ่อนะครับผม นี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้ใกล้ชิดมากๆเลยนะครับ น้องขึ้นมาอาบแดดกันนะครับ นี่ครับ ก็มีหลายตัวมากๆเลยนะครับ อยู่ภายในบ่อนะครับ อ่า นั่นนะครับ นั่นก็จระเข้ นั่นก็จระเข้นะครับผม น้องก็ถือว่าน่ารักดีนะครับ แต่ไม่ควรลงไปนะครับผม อ่า นี่ครับ นอนอาบแดดมากมายอยู่หลายตัวเลยนะครับ ทางบึงฉวากนะครับ ก็จะมีการจัดแสดงโชว์จระเข้ด้วยนะครับ ใครที่อยากดูนะครับ ก็สามารถไปชมกันได้ที่บึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินะครับ มีหลายรอบการแสดงด้วยกันนะครับ และอีกสถานที่หนึ่งของบึงฉวากนะครับ ที่เราไม่ควรพลาดนะครับ นั่นก็คือสวนสัตว์บึงฉวากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรแล้วเราไปเข้าชมสัตว์ด้านในกันเลยครับ ผมได้บัตรมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมสัตว์ด้านในกันเลยครับ ว่ามีสัตว์อะไรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ไลเกอร์ ทุกคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าไลเกอร์คือตัวอะไร นั่นก็คือเสือผสมสิงโตนั่นเองนะครับผม สิงโต lion เสือ tiger บวกเป็น liger นั่นเองนะครับผมอ่าส่วนอันนี้จะเป็นน้องเสือนะครับอุ้ยลายสวยมากๆเลยครับ นี่ครับผมนอนอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับอ่าส่วนตัวนี้ใกล้หน่อยนะครับผมแต่ห้ามยื่นมือเข้ากรงไปนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับไม่ควรทำนะครับอันนี้เป็นเสือขาวนะครับผมน้องก็สีสวยน่ารักดีนะครับ นี่ครับหันมายิ้มให้กล้องหน่อย อ่าส่วนน้องตัวนี้นอนใกล้เลยนะครับผมอ่านี่ครับถ่ายได้มาอย่างใกล้ชิดนะครับอ่านี่นะครับ เสือขาวนะครับอันนี้จะเป็นเสือขาวนี่ครับยิ้มแล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับมีสองตัวนะครับอ้วนตุ๊บเลยนะครับผมอ่านี่ครับน้องเสือขาว ต่อไปครับ ก็ยังเป็นน้องเสือขาวนะครับผม <laughs> เพราะยังติดใจน้องเสือขาวอยู่นะครับน้องอยากเล่นด้วยแน่ๆเลยนะครับผมถึงได้มาเดินเลาะแบบนี้นะครับผมอ่าส่วนอันนี้จะเป็นน้องสิงโตนะครับนี่เจ้าป่าของเรา อ่าอันนี้จะเป็นลิงมาโมเสสนะครับ น้องน่ารักนะครับผมนี่ครับ ชะเง้อกันใหญ่เลยนะครับ น้องก็อยู่ด้วยกันหลายตัวนะครับผม นี่น่ารักดีนะครับผม อ่านี่ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เก้งนะครับถ้าไม่ผิดนะครับผมอ่าน่าจะเป็นเก้งนะครับไม่เก้งก็กวางนะครับสามารถให้อาหารได้นะครับผมอ่านี่ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นน้องอีน่ากลัวเอ้ยน้องอีกัวน่านะครับผมนี่ น่าอีกัวน่านะครับตัวใหญ่มากๆเลยนะครับผม อ่าส่วนอันนี้จะเป็นชะนีนะครับ นี่ครับน้องชะนีพัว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 อ่าน้องชะนีนะครับนี่ครับชะนีมือขาวนะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นนกเงือกนะครับทุกคนนี่นกเงือกนะครับ นี่แปลกดีนะครับผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับอ่าเราจะสามารถเห็นสัตว์พวกนี้ได้ในป่านะครับแต่เราสามารถมาดูได้นะครับที่บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จะพาญาติพี่น้องลูกๆหลานๆหรือพ่อแม่มาดูก็ได้นะครับเพื่อความเพลิดเพลินพักผ่อนหย่อนใจนะครับเป็นสถานที่เที่ยวที่ดีอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอ่าอันนี้จะเป็นน้องตัวนาคนะครับว่ายน้ำเล่นกันใหญ่เลยนะครับผมซึ่งน้องตัวนาคนะครับน่ารักดีนะครับผมนะว่ายน้ำเล่นกันใหญ่เลยครับ ว่ายมาทางนี้หน่อยว่ายมาทางนี้หน่อยมาโชว์ตัวหน่อยเร็ว นี่ครับผมอ่าแล้วเราก็จะเจอกับน้องกวางนะครับในสวนนะครับ ออกมาเดินเล่นนะครับผม นี่ครับน้องนกแก้วสีสันสดสวยนะครับผมอ่ นี่ครับ อันนี้จะเป็นน้องเหยี่ยวนะครับ น่าจะเป็นเหยี่ยวแดงนะครับ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่นะครับ เหยี่ยว แล้วอันนี้จะเป็นนกคาสโนวีนะครับผม อ่า นี่ครับ นกรูปร่างเหมือนไดโนเสาร์นะครับ อันนี้จะเป็นน้องลานะครับ นี่น้องลานะครับ อันนี้ แล้วต่อไปเป็นน้องม้าลายนะครับ อุ้ย ม้าลายนะครับ ที่เอาไว้สำหรับข้ามถนน เอ้ย ไม่ใช่นะครับ คนละม้าลายกันนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาให้อาหารน้องม้าลายนะครับ อ้าว มัมมัมมัมอุ้ย <laughs> อยาก โอ้ย จับไม่ได้นะครับผม อ่า อ่า นี่ครับ นี่คืออีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือให้อาหารน้องยีราฟนะครับ สามารถเข้าถึงตัวน้องยีราฟได้แบบนี้เลยนะครับ ดูลิ้นน้องเลยครับ เงียบ อืม นี่ครับ สามารถป้อนให้เป็นถั่วฝักยาวนะครับผม อ่า ทางบึงฉวากนะครับ ก็มีบริการให้เราอยู่นะครับ สำหรับซื้อถั่วฝักยาวให้น้องนะครับ ป้อนอาหารให้น้องกับมือเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็ขอป้อนแบบนี้เลยนะครับ น้องน่ารักดีนะครับผม บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้ดีอีกที่หนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ